สวัสดีค่ะทุกคน เช่นเคยจ้า เอาปลาช่อนย่างมาอวดค่ะ นี่เลยจ้ะ ปลาสูบจากสระ ปลาช่อนสดๆ ปลาช่อนนา ปลาธรรมชาติจ้า เอามาย่าง เอามาเผาเนาะ ส่วนในหม้อก็ต้มจ้า น้ำกำลังเดือดจ้า อันนี้ก็ปลาช่อนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคนละสูตรค่ะ ก็จะทำเป็นสองสูตรจ้ะ แล้วแต่มัก มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นจ้าทุกคน จัดไปเลยจ้า กินกันอยู่ทุ่งนา บรรยากาศดีๆ ตอนนี้กำลังหอมเลยจ้ะ กำลังหอมแต่ว่ายังบ่ทันได้สุกจ้ะ ย่างต่อ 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 ย่างต่อไปก่อนจ้า ก็นั่งเฝ้ากันไปเรื่อยๆแหละจ้า ทุกคน รอให้ปลาสุก ส่วนในหม้อเราก็ต้มปลาข่อนะจ้ะ แซ่บแซ่บ ต้มปลาข่อใหญ่ใส่มดแดงละจ้า ตอนนี้เราก็นั่งรอหม้อเดือดนะคะทุกคน โอ๊ย ตื่นเต้น อุ๊ย หิวหิวหิว นั่งไปก็หอมไปหอมไป ทั้งหอมทั้งหิวละจ้าทุกคน ยามใดน้อสิสุก ยามใดน้อสิสุก โอ๊ย ท่าไปก่อน เนี่ย ใกล้แล้วพี่น้อง ส่วนต้มปลานั่น เรายกหม้อออกไปแล้ว เพราะว่าสุกแล้ว เหลือแต่ปลาย่าง ใกล้แล้วจ้ะ หอมมาก หอมมากทุกคน มาเด้อจ้า มากินด้วยกัน แซ่บเวอ
Yes!
ร์